สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Wannana พาทำกินค่ะ วันนี้จะชวนมาทำแกงเหลืองปักษ์ใต้ค่ะ สูตรนี้เข้มข้นมากๆ สอนกันตั้งแต่การตำน้ำพริกแกง รวมทั้งเคล็ดลับต่างๆค่ะ พร้อมแล้วเรามาดูกันนะคะ ก่อนจะไปทำเรามาดูวัตถุดิบกันค่ะ วัตถุดิบที่เป็นเครื่องแกงประกอบด้วยกระเทียมประมาณ เจ็ดถึงแปด กลีบ หอมแดง หนึ่ง หัว และขมิ้น สอง หัวค่ะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา พริกแดงสด ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เม็ด และกะปิจำนวน หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบต่อไปเป็นปลาค่ะ วันนี้เราใช้ปลากดค่ะ ใช้ประมาณครึ่งกิโลกรัมค่ะ นำมาทำและหั่นชิ้นพร้อมล้างให้สะอาดก่อนค่ะ มันขี้หนู สามร้อย กรัม ซื้อได้ในตลาดสดทั่วไปค่ะ เขาจะขายและปอกเปลือกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วัตถุดิบที่เป็นเครื่องปรุง ใช้มะขามเปียก หนึ่ง ช้อนแกง มะนาว หนึ่ง ลูก น้ำปลา หนึ่ง ช้อนแกง และน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนชาค่ะ นอกจากวัตถุดิบแล้ว สิ่งที่ต้องเตรียมที่สำคัญก็คือครกค่ะ เป็นครกหินสำหรับตำเครื่องแกงค่ะ ก่อนจะตำให้เอาผ้ารองครกก่อนนะคะ มิเช่นนั้นจะเกิดเสียงดัง หรือถ้าเราตำบนพื้นกระเบื้องจะทำให้พื้นสึกกร่อนได้ง่ายค่ะ โดยเรานำหอม กระเทียม ขมิ้นและเกลือลงไปตำก่อนค่ะ ตำพอให้แหลก แล้วหลังจากนั้นจึงค่อยใส่พริกสดลงไปค่ะ แต่บางคนก็ตำรวมกับพริกสดตั้งแต่แรกก็มีค่ะ ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนค่ะ ในการตำนี้เราจะใช้เวลาตำประมาณ สิบ นาทีค่ะ ความหยาบความละเอียดขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนค่ะ หรือถ้าใครไม่สะดวกในการตำเครื่องแกงเอง เดี๋ยวนี้ก็มีขายอยู่ทั่วไปค่ะ สามารถหาซื้อได้ง่ายๆค่ะ ตามตลาดสดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตก็มีค่ะ หลังจากตำพริกแกงไปได้ประมาณ สิบ นาที จะได้พริกแกงที่ละเอียด หลังจากนั้นเราจึงนำกะปิใส่ลงไปค่ะ หลังจากนำกะปิใส่ลงไปในเครื่องแกงแล้ว เราตำต่ออีกประมาณ ห้า นาทีค่ะ ระหว่างนั้นอาจจะทำให้เครื่องแกงของเราเหนียวเกินไป หรือไม่เข้ากันก็ใช้ช้อนคนเพื่อให้เข้ากันได้ค่ะ และก็ตำต่อจนกะปิและเครื่องแกงเข้ากันดีค่ะ ตำเครื่องแกงจนเข้าที่เสร็จแล้ว เรานำมาพักไว้ในถ้วย เพื่อที่จะเตรียมในการแกงกันต่อไปค่ะ ไม่ยากเลยสำหรับการตำเครื่องแกงเหลือง ซึ่งเราสามารถทำได้กันทุกคน และได้เครื่องแกงที่สดใหม่ด้วยค่ะ หลังจากนั้นเรานำน้ำประมาณ แปดร้อย ซีซี นำไปใส่ในหม้อตั้งไฟให้เดือด และก็นำหัวมันขี้หนูลงไปต้มค่ะ เราต้มหัวมันขี้หนูจนสุกค่ะ โดยสังเกตได้ง่ายๆ อย่างแรกต้มไปจนน้ำเดือดปุดๆอย่างนี้ค่ะ และเราเอามาหั่นดูด้วยช้อน ถ้าสามารถหั่นได้ แสดงว่าหัวมันของเราสุกแล้วค่ะ ต้มไปไม่ต้องให้เปื่อยเกินไปนะคะ เพราะเราจะตั้งไฟให้เดือดหลังจากที่เราใส่ปลาแล้ว หลังจากนั้นเรานำเครื่องแกงใส่ลงไปในหม้อค่ะ ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่งก่อนค่ะ จะได้รสชาติเผ็ดปานกลาง แต่ถ้าชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็เติมเพิ่มได้ค่ะ หลังจากนั้นเราใส่น้ำมะขาม โดยน้ำมะขามนี้ก็ใช้น้ำแกงในการทำให้ละลายค่ะ และปรุงต่อด้วยน้ำปลาและน้ำตาล หรือถ้าใครจะใช้รสดีหรือผงชูรสในการปรุงก็ได้ค่ะ จะได้เพิ่มรสชาติให้แกงของเราอร่อยมากขึ้นค่ะ การปรุงก่อนที่จะนำปลาลงไปเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าเราปรุงทีหลังปลาจะเปื่อยเกินไปค่ะ หลังจากนั้นตบท้ายด้วยใส่น้ำมะนาวลงไป สองช้อนโต๊ะค่ะ และใส่ปลาลงไปค่ะ หลังจากใส่ปลาแล้ว เราใช้ตะหลิวหรือช้อนกดปลาให้จมน้ำไปนิดหนึ่ง แต่ไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าถ้าคนจะทำให้น้ำแกงของเรามีกลิ่นคาวได้ค่ะ ระหว่างนี้เราใช้ไฟแรงตลอดเวลาค่ะ หรือจะนำฝาหม้อมาปิดไว้ ให้เดือดเร็วขึ้น โดยใช้เวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ เปิดฝาออกมาดูอีกครั้ง ตอนนี้ปลาสุกแล้วค่ะ สามารถคนได้ ชิมรสตามชอบ จะเพิ่มส่วนผสมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา น้ำตาล หรือน้ำมะนาวก็สามารถปรุงได้ค่ะ แต่ปริมาณส่วนผสมที่ให้ไว้ในสูตรนี้ เป็นสูตรที่ลงตัวแล้วค่ะ นอกจากว่าเราจะชอบหวาน ก็สามารถเพิ่มน้ำตาลให้มากขึ้น หรือชอบเปรี้ยวก็เพิ่มมะนาวเพิ่มขึ้นค่ะ สามารถนำไปทานกับข้าวร้อนๆ เพิ่มกับข้าวอื่นๆ เช่นไข่เจียว หรือปลาเค็มก็อร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำทานกันดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะมีแบ่งปันในครั้งต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ